想到你我就。
นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงจินตนาการของผู้แต่งเท่านั้นไม่มีความจริงใดๆทั้งสิ้น กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ในวันเกิดของตัวเองพี่จ้านก็ยังทำงานหนัก แล้ววันนี้ทั้งวันก็ยังไม่ได้โทรหาอีป๋อเลย เจ้าลูกหมาของเขาจะโกรธไหมนะ กว่าจะกลับมาถึงคอนโดก็ 4 ทุ่มครึ่งแล้ว พอพี่เปิดประตูเข้ามาก็เจอกับอีป๋อที่ยืนถือเค้กรอเขาอยู่แล้ว แต่ยังไม่ได้จุดเทียนพี่จ้านพูดขึ้นทันทีนายทำอะไรมืดๆอ่ะ แล้วทำไมถึงไม่เปิดไฟ ที่พี่พูดไปแบบนั้นเพราะรู้ว่าน้องกลัวความมืด ป๋อพูดพร้อมกับทำหน้างอแง ก็ผมกะจะเซอร์ไพรส์พี่ แต่ไม่ทันไง ยังไม่ได้จุดเทียนพี่ก็เปิดประตูเข้ามาแล้วอะพี่จ้านพูดขึ้นพร้อมกับเอามือมาจับหน้าเด็กขี้งอแงของเขา วันสำคัญของฉันแค่ฉันเห็นนายตั้งใจทำอะไรสักอย่างเพื่อฉัน ฉันก็มีความสุขแล้ว การตกแต่งห้องและเค้กที่นายซื้อมา ทุกอย่างมันไม่ต้องสมบูรณ์แบบทำให้ฉันแค่นี้ฉันก็มีความสุขมากแล้ว น้องพูดขึ้นทันทีงั้นเรามาเป่าเค้กกันเถอะพี่จ้านพูดขึ้นเดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อนนะเหนียวตัวไปหมดแล้ว พอพี่อาบน้ำเสร็จก็เดินกลับมาหาน้อง น้องพูดขึ้นทันที ผมจุดเทียนเลยนะ พี่จ้านพูดแย่น้อง ดูนายตื่นเต้นมากกว่าฉันอีกนะ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย เปล่าไม่มีอะไร ผมจุดเทียนเลยนะ พอน้องจุดเทียนเสร็จพี่พูดขึ้นทันที งั้นฉันเป่าเลยนะ พี่ไม่อธิษฐานเหรอ ฉันไม่ต้องการอะไรแล้ว ก็ฟ้าส่งนายมาให้ฉันแล้วนี่ป๋อยิ้มอย่างภูมิใจ แล้วพูดว่าก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะพี่เป็นลูกรักของพระเจ้าไง พระเจ้าถึงส่งอีป๋อผู้ร่ำรวยและหล่อเท่อย่างผมให้มารักพี่ที่สำคัญรักเดียวใจเดียวด้วย พี่จ้านเบ้ปากด้วยความหมั่นไส้แล้วพี่จ้านก็เป่าเค้กผมมีของจะให้พี่ด้วย อะไรเหรอพี่จ้านถามขึ้น น้องก็เอากล่องกำมะหยี่สีดำออกมาจากกระเป๋ากางเกง พี่จ้านเห็นกล่องแล้วแซวน้องทันที นายคงไม่ได้จะขอฉันแต่งงานใช่ไหม น้องพูดขึ้นก็แต่งไปแล้วรอบนึง จะแต่งอีกทำไมล่ะ มั่วแล้วฉันไปแต่งกับนายตอนไหน ไม่เห็นรู้ตัวเลยป๋อจ้องตาพี่แล้วถามว่าจริงเหรอ พี่ไม่รู้จริงเหรอ พี่จ้านไม่ตอบแล้วเปลี่ยนเรื่องทันทีว่าในกล่องคืออะไรอะแหวนคู่ครับ แต่ไม่ใช่แหวนคู่ธรรมดานะ มันสลักหมายเลข 13 มีรูปหัวใจ แล้วก็มีจุดด้วย เราจะได้รู้สึกว่าอยู่ด้วยกันตลอดเวลา น้องพูดจบก็เอาแหวนออกจากกล่อง แล้วเอามาสวมที่นิ้วนางข้างซ้ายพี่ แล้วถามว่าพี่ชอบไหม พี่ตอบทันทีชอบมาก สลักอักษรได้มีความหมายดีนะ แล้วพี่ก็ดึงน้องมาจูบแล้วบอกว่าขอบคุณนะ แต่ว่าซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ คู่นี้150,000เองป๋อตอบ พี่จ้านพูดขึ้นทันที ฉันให้โอกาสนายตอบใหม่ คือ200,000เองไม่แพงหรอกป๋อพูดพร้อมกับหลบสายตาพี่ ฉันจะไม่พูดซ้ำอีกแล้วนะ ก็ได้300,000ครับ พี่จะดูใบเสร็จไหมล่ะป๋อพูดขึ้น ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าของไม่จำเป็นต้องแพง แค่ให้ด้วยความจริงใจก็พอ น้องทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้แล้วพูดว่าช่างมันเถอะผมซื้อมาแล้วนี่ เรามาตัดเค้กกันดีกว่าป๋อเปลี่ยนเรื่อง พร้อมกับพูดว่าสุขสันต์วันเกิดนะครับกระต่ายน้อยของผม พี่จ้านยิ้มเขินกับคำว่ากระต่ายน้อยของผม แล้วพูดแกล้งน้องทันที แล้วทำไมต้องมีคำว่ากระต่ายน้อยของผมล่ะ ก็พี่เป็นของผมไง เราเป็นของกันและกัน อ๋อ แล้วพี่อย่าเล่นมุกหัวใจวายกับผมอีกนะ ไม่อย่างนั้นจากคืนที่แสนหวานจะกลายเป็นสงครามขนาดย่อม จนพี่ต้องร้องขอชีวิตเลยล่ะ พี่จ้านพูดขึ้นนี่นายขู่ฉันเหรอ ผมเปล่า ผมไม่เคยขู่ ผมพูดจริงทำจริง พี่ก็รู้ พี่จ้านพูดแกล้งน้อง ตอนแรกเราก็ซึ้งใจว่าจะให้รางวัลซะหน่อย พูดแบบเนี้ยไม่ให้แล้วดีกว่า นึกว่าจะเป็นเด็กดีที่แท้ก็เด็กดื้อนี่เอง จริงเหรอ พี่จะให้รางวัลผมจริงเหรอ ผมไม่เคยเป็นเด็กดื้อเลยนะ ผมเป็นเด็กของพี่ เป็นเด็กดีมากด้วย พร้อมกับทำท่าทางอ้อนพี่ พี่จ้านได้แต่ส่ายหัว เพราะตัวเองก็แพ้ให้กับลูกอ้อนของน้องเหมือนกัน ใช่ เวลาป๋ออ้อนเขามันเป็นภาพที่น่ารักมาก ก็ได้ ฉันจะให้รางวัลเด็กดีของฉัน ทันทีที่พี่พูดแบบนั้นน้องก็ขยับเข้ามาใกล้ พร้อมกับเผยอหน้าเข้ามาใกล้พี่แล้วหลับตารอ แล้วพูดว่าเมื่อไหร่พี่จะจูบผมอะผมรอนานแล้วนะ ฉันยังไม่ได้บอกเลยนะว่าฉันจะจูบนาย น้องพูดขึ้นทันที อ้าว แต่ผมจะเอาจูบ แล้วก็ไม่เอาจูบแบบเด็กๆด้วย จะเอาจูบแบบที่ผมเคยสอนพี่อะอายไหมเนี่ย เรื่องแค่นี้ก็ต้องให้เด็กสอน ป๋อกล่าว พี่ทำหน้าหมั่นไส้แล้วพูดว่า ก็ใช่ไง ถึงได้โดนเด็กอย่างนายล่อลวง น้องจ้องตาพี่แล้วถามว่าผมล่อลวงพี่จริงเหรอ แล้วตอนที่พี่ส่งยิ้มให้ผมบ่อยๆ คืออะไรนะ แล้วก็เรื่องที่พี่ขอใช้ฮอตสปอตผมอีกอะเพราะพี่ไม่อยากอยู่ห่างจากผมใช่ไหมล่ะ พี่จ้านพูดขึ้นหลงตัวเอง ฉันไม่อยากอยู่ห่างจากหลานจ้านต่างหาก ไม่ใช่นาย รู้ไว้ด้วยหรอครับ แล้วพี่ชอบอะไรในตัวหลานจ้านล่ะ บอกผมหน่อย หลานจ้านมีอะไรที่ผมไม่มีหรอ หล่อรวยรักเดียวใจเดียว ผมก็มีเหมือนเขานะ อ๋อ ผมนึกออกแล้ว ขาดอีกสองอย่างที่ผมยังไม่ได้ทำเหมือนหลานจ้าน พี่จ้านถามขึ้นอะไรเหรอ ก็ทุกวันคือทุกวันไง แล้วก็เรื่องอ่างแตกอีก พี่ชอบแบบนั้นใช่ไหมล่ะ หยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะไอเด็กแสบ ว่าไงนะ พี่เรียกผมว่าไงนะ เด็กแสบเหรอ ผมชอบนะ ฉายานี้ เพราะผมก็ทำพี่แสบจริงๆอะไม่ปฏิเสธครับ น้องพูดพร้อมกับยักคิ้วอย่างคนที่เหนือกว่า พี่จ้านอ่อนอกอ่อนใจที่จะต่อล้อต่อเถียงกับอีป๋อ เลยพูดว่างั้นก็ล้างจานไปคนเดียวเลย ฉันไปนอนแล้ว น้องพูดขึ้นทันทีแหมรีบเข้าห้องนอนจังเลยนะครับ โอ้ยอะไรของนายเนี่ย ฉันไปดูทีวีก็ได้อ้าวพี่ชอบโซฟาเหรอ เจ้าลูกหมา นายอย่ามายั่วโมโหฉันนะ น้องพูดขึ้นทันที โมโห หรือว่าเขินครับ ถามจริงสำหรับคนที่ไม่ได้ตามแอดในนิยายนะคะ ก็จะมองว่าเอ้าทำไมวันนี้แอดมาแปลก นิทานป๋อจ้านที่เล่าๆกันอยู่เนี่ยค่ะ คือมันเป็นนิยายที่แอดเขียนเองนะคะ แล้วก็ชื่อปกอะไรก็ตามนี้เลยสำหรับใครที่อยากจะไปตามก็ไปตามกันได้นะคะ